เก้าจะไปซื้อตัวเดียวนี่9889นี่
ครับ โอ
ใจเครื่องปูใจเครื่องครับผมใจเครื่องครับ
้ <laughs>
ค่ะปู่
คือ50 บาทใจจังสิ
ใจเครื่องหนึ่ง
ครับ
เครื่อง
สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะหลังเลขออกครับผมมาตามเลขปู 578ให้ FC ทั้งช่องครับผมเด้อ
7 5 5 2 2 7 4
ฝากกดติดตาม
นี่มันได้แบบนี้
กดไลค์กดแชร์ครับผม นี่ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผม9889ครับผมวิ่ง9บน นี่ครับ ของปู578ครับผม
เอาครับท่านผู้ชมครับปูสูตรนี้ เขียนไหมหรือบ่ปู
เขียนไว้แล้ว
เขียนไหมแล้วเอา คัดตัวเด่นให้ไหมบ่ปู
ฮะ
คัดตัวเด่นที่ปูว่ามาครบบนล่างนะปู
ก็ วันนี้ได้จังสี่
ครับ
มัน10670 10670นั่นก็ได้7ได้ 3ได้6ได้1ได้0ได้9ได้7ได้9ได้6อันนี้มันไปอย่างละทาง
ครับ ครับอืม
มันไปอย่างละทาง
ครับ
สองตัวนี่ไป
ครับปู
อย่างละทาง มานี่ก็สองตัวนี่ก็จะไปจักตัวใดที่ไป
ครับ
ต้องติดบนติดล่างอะนะว่าง่ายๆคือติดบนติดล่าง
ครับ
แม่นบ่ปู ปู เป็นไดปู9889น่ะคือเขาฮักแท้
อ้าวก็เลขซอง
ซ่องใส่ปู
บ่มามือสุดท้ายเนาะ
แม่นบ่
นี่ เลขซองละหมื่นมือสุดท้าย
ใส่ ใส่ปู อ๋อนี่ครับผมเนาะเลขซ่องละหมื่นครับผมจากนนทบุรีครับผมเนาะ นี่ครับผม9895ครับผมสองคู
โค้งสุดท้ายเนี่ยเนาะปู
ถูกก่อนจ่ายที่หลัง
โอ
แม่นบ่ปู
้
อันปู
แล้วมันอัดนั่นแหละมันเป็นตาสั่ง
ครับผม เพราะว่า98กับ95ครับผมเนาะอันทุกงวดครับผมอันทุกงวด
ก่อนหวยออกหนึ่งวันประมาณเที่ยง
9895
ยังกับปู
ได้ก่อนหวยออกมือหนึ่งเที่ยง
เหล็กซ่องเหล็กซ่องเตี้ย
ซ่องละหมื่น
ซ่องละหมื่น
ซองเมือนจากนนทบุรี
มาจาก นนทบุรีก็พ่อ
นนทบุรีอ่า
นนทบุรี
9895นะคะสองโตเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ว่าต้องว่าหลาย มาจากนนทบุรีแล้วก็พ่อ
นนทบุรีติปู
ปูเขียนสูตรนี่เพิ่นเบิ่งมาอีกนะเพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นว่าปูเขียนเอาใบไม้ก็ได้ปู
โอ้ ก็เมื่อวานนี่เขี
เอาใบไม้ก็ได้ปู
ยนผิดเมื่อวานนี่
ครับ
มันจะไปอยู่ตัวหนึ่งเหรอจักตัวใดล่ะที่ไปนะ
นี่งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วิ่งบน9 9889นี่ครับ มาเต็มเต็ม
ไปตัวหนึ่งได้เนี่ย
4กับ7
อ๋อ นี่แตะปัว
มันไปตัวหนึ่งสองตัว
4กับ 7
4กับ7ไปตัวหนึ่ง
ครับ
4กับ7มาหนึ่งตัว
จักสิไปบนหรือไปล่างอันนี้มันเป็นเลขติด
ครับเลขติดเอาอะไรอีกสูตรหนึ่งในปูที่ได้หนึ่งกับที่ได้
ก็ วันนี้มันได้ยังซี่บัดนี้
อ่า
ดับบนล่างว่าหันกับอยู่
ครับ อันนี้ชุดดับบนล่าง
เอาปัว คือตัวเก่าปูนี่
เก้าก็ออกได้
มันบ่ปัว ตัวเก่าครับผมเนาะ
ก็ลงใครยังซี่แล้วก็มากผมว่าก็แล้วแต่วิจารณาเอาแล้วเนาะมันได้จังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
9 ตัวเดียวล่างหลักสิบ
อ๋อ
หลักหน่วย758เลขประจำวันเอาตัวนี้ไปติดนี่เอาตัวนี้ไปติดนี่ นี่เห็นบ่นี่
ใส่ปูใส่
ออกวันพุธวันหันวันที่16แม่นบ่642เห็นบ่นี่
ครับ
ไปน้ำกันกอดข้อกันไปเลยนี่
64
<laughs> มานี่ วันพุธ248 เห็นบ่
ครับผมปัว
มานี่12 7เป็น84ว่าไปน้ำกันไปตัวหนึ่ง
ครับ
มานี่12 9เป็น108 0กับ8ว่าไปน้ำกันไปตัวหนึ่งมานี่ระวังกำลังวันเก้าคือสองสูตรนี่เคยโดดด้วยกันกับเคยปูเคยบอกให้ฟังอยู่งวดวัน50เห็นบ่ออกวันจันทร์
ครับครับ
มันโดดด้วยกันเลขบ่คือกันมันโดดด้วยกันมานี่เลขอันนี้ กำลัง12 7เป็น84บาทนี่มันได้8กับ4มันก็ไปถ้า4กับ8ไปคนละทางระวังเก้าที่โดดก็เลยเอามาใส่นี่เด่น9ตัวเดียวละ10 9 8 9 5 9 6มาได้6ดับแล้วบ่มีเหลือ98กับ95 97เท่านั้น
ครับ
มาอยู่นี่ออกวันพุธนี่ออก9ออก 8 9
8 8 9นี่ปัว
6 4 มันเห็นบ่มานี่วันพฤหัสอยู่นี่95
6 4นี่เด้ครับผม
98 97อยู่นี่
ครับ
วันพฤหัสได้ดิ
ครับ
กำลังวันเลขติดนี่มันบ่พลาดดอกเลขติดต้องไปให้ได้วันพฤหัสนี่5 6 8นี่มันต้องมานี่เลขตารางก็ได้มางวดก่อนมันก็เข้าเลขตารางปูมันตัดออกมันก็เข้าเลขตารางงวดนี้บอกให้ไปเลยเลขบนดับนี่3ตัวนี่
ดับบน
ดับ บนครับผมเนาะ
ดับบน 632นี่
ครับปู
ถ้าล่อเลขตารางมาตัด
ครับ อันนี้ชุดดับบนล่างมาปู
เลขตาราง นี่
ปู
ตาราง เฉพาะบน ไม่เกี่ยวกับล่าง
อืมค่ะ
ครับ
บนอย่างเดียวครับผมเนาะ
ตัดอย่างเดียว มางั้น
3 4
ไม่เกี่ยวกับล่าง
0 6
เหลือเท่านั้น
0 8 6 9 เหลือ8เหลือ9 เหลือ 0
เหลือศูนย์
แล้วทำนั่น
เหลือสามตัว
เหลือ3ตัวที่ปู
ครับ
ออก89
อืม
ออก8 9ครับผมเนาะ
ชุดนี้ชุดในตารางที่ปู
ปูตัด ฮะ
ชุดในตาราง
เลขตารางนี่ได้มาจากหาดใหญ่สงขลา
โอ้ครับ
เพิ่นสิให้งวดต่อไปเพิ่นก็ให้คือเก่า
ครับ
แต่ว่าให้ปูมาตัดเอาเพิ่นว่าเพิ่นถือ
เห็นไหมตัดเอา
แบบว่าเลขน่ะเข้าทุกงวดทุกงวดเลยถามว่าเข้าบนที่ล่างโยมเข้าบนทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าปู่ต้องตัดมาให้หนูเลยตัดให้เหลือ0เหลือ8เหลือ9มานี่0880จะไปซื้อ9009จะไปซื้อตัวเดียวนี่9889นี่
ครับ ครับ โอ
ใจเครื่องปูใจเครื่องครับผมใจเครื่องครับ
้ <laughs>
ค่ะปู
คือ50 บาทได้จังสิ
ใจเครื่องหนึ่ง
ครับเอาปูอันนี้ชุดดับบนล่าง
เครื่องเดียวนะ ดับบนล่าง
ครับ โอ้ นี่ครับ
ดับ96ที่ปู
ดับ96งวดที่แล้วกระดับอยู่
ขันว่าได้หลักสิบนี่มันมีที่ว่าให้ฟังอยู่หลักสิบ
ครับ
ล่าง
ครับ
นี่เด้อปู
70เนาะ
64
ออก70งวดแล้วเนาะมันนี่หลัก6ออก64
ครับผม
ครับ
90ก็ไปแล้ว90ก็บ่มี95ยัง96ก็บ่ได้เหลือ97 98เหลือ95 97 98มาล่างหลักสิบ
อ๋อ
ครับ
ยกตัวนี้
ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ
ล่างอย่างเดียว
นี่ครับ
นี่ล็อกขัดว่าได้เลยหลักสิบเอาอยู่นี่ไปเลย
ครับ
รวมกว้างกับ64นี่ดิ เอา 70นี่ดิ
ครับปู ครับ อืม
อันนี้เดี๋ยวปู
ล็อกล่าง
อันนี้งวดที่แล้วปูนี่
งวดที่ผ่านมาเหมือนงวดไม่ท่านได้
อ๋อครับผมปู
ล่อน้ำเพิ่นกันเพิ่นจะให้คือเก่าล่อน้ำเพิ่น
ครับผม
ของงวดที่แล้วครับท่านผู้ชม
โบจะมาตัดออกตามที่จริงนะมันเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ป่ะฮัด
แม่นปูนี่เด็ก64ครับผม
เข้าบนล่าง
ครับผม
บาดนี้ ปูดตัดให้หน่อยตัดเอาล่างหรือบนเอาบนอย่างเดียวเหลือแต่บนก็เหลือทำนี่
ครับ
มันก็เลยออกน้ำกันน้ำนะ
ครับ
เลขตาราง บาดนี้ว่าต่อไปขัดว่าดับบนเอาไปลงล่างนะสินะขัดดับล่างเอาขึ้นบนเลขตารางนะ
ดับอันนี้ดับบน632บ่ปู ปู632นี่ดับบน
ดับบน
ครับผม อันนี้ปูให้ชุดล่างบ่ปู
ชุดล่างก่อนชุดบนก็คือเดี๋ยวสรุปให้
ชุดล่าง ครับ
ราคาล่อโค้งทุดท้ายคือว่าให้ฟังหลักก่อนหวยออก1 วันประมาณเที่ยง
ครับ
เสียได้เลข
นี่บ่ปูนี่บ่
อืม
ซ่อง
นี่ครับผมเลขซ่องครับผมเนาะ
จากสนามบินบก
<laughs> นี่ครับผม9895ครับผมเนาะ ก่อนเลขออก1วันครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะ ก่อนเลขออก1วันครับผม งวดที่แล้วครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดที่แล้ว95 98มี2คู่ครับผมเนาะเลขซ่องละหมื่นครับผม
ครับ
นี่ครับ
จากนนทบุรีครับท่านผู้ชม นี่ครับ
FC เสียดายซื้อบ่ได้ว่าซั่นตั้งไหม
ครับผมปูอันปู
<laughs> อ่าปูก็โทรไปบอกอยู่ครับท่านผู้ชมบ่ได้มาครับ
กัก
อื
กักกันกักกันแต่เจ้ามือก็ถึงงวดนี้นั่น
ม
พากันว่ามันสิกันอีกบ่นี่
กันปูนี่ กันแท้นี่ปูกับตัวนี้
เอ
เก้าหาผม
อทุกงวด
กัน ปูมากับผมปูเก้าหาครับผมปู
อืม
เลขนะครับมันบ่ออกตัวนี้มันออกตัวนี้
ครับ
ปวดลงมาเบิ่งเลยของแท้
อ๋อ
<laughs> งวดต่อไปก็อยู่กัน
ครับผมปู
เข้าเต็มๆเลย
แมันบ่ปู
ปูวงกลมไว้ละ ตอนหวยออกที่ปูวงกลมไว้นั่นเห็นบ่นี่
ใช้ปู
ปูมักตัวนี้กับตัวนี้ สองหาง
อ๋อ
มันมา98เห็นบ่
ครับผมปู
ประจำวัน
เก้าแปดเก้าห้าบ่ปู
64นะปูเนาะ
อืม
อ๋อนี่64ครับผม
สี่หกหกสี่
64มานี่เฮาไปเบิ่งวันมันออกวันที่1
ครับ
ครับผม59 79 ปู
ห้าเก้าเจ็ดเก้า
มีบ่ละมีเนาะ
นี่ปู
ของปูเป็นเก้าหาครับผม
นี่ครับ ของปูเป็น95กับ97
มีสองคู่ปูนี่
59กับ 79
59 97มี
79ครับผม
ครับ
สองตัวนี่ละบางครั้งมันจะอ่านให้เบิ่ง
อันครับผมปูครับผม
ค่ะ
อ้าว
แล้วปู ครับถามเนี่ย มันใจบ้งวันนี้นะ
งวดนี้มั่นใจคือก็มั่นใจเลขล่างเด้
ครับผมปู
บนนี่ยังรอ
อ่า
บนลอกกันสิครับผม
รอสรุปใส่ เลขสนามบินบก
อ่า
ครับผมปู
แต่ว่าล่างนี่มั่นใจ
มั่นใจ
ครับปูว่าล่างมั่นใจ
อั้นพร้อม
อันแท้ปู
ครับ
ก็นี่ครับผมเนาะ
มั่นใจอั้นหลายกว่า
นี่ครับผม
ค่ะปู
ล่างวิ่ง9 9 7 9 5 9 8ครับผมมี3คู่เด่น9 5 9 8ครับผมเนาะ นี่ครับ
มันมีได้นี่
นี่ครับผม
ติดตัวหนึ่งเด้
เอาปู
เจ็ด
<coughs> เลยอีกสูตรหนึ่งที่ปูเห็ดให้เบิ่งหน่อยครับที่ได้หนึ่งกับหาไหมได้หนึ่งกับหาไหม
ตามนี้ครับผมเด้อ แคปหน้าจอครับผมเนาะ
สูตรใดอีก
เพราะว่า
นี่ครับผม
สูตรหนึ่งปู อีกสูตร
สูตร เลขติดอันนี้
แคปหน้าจอเลย
สองตัวไปตัว
พอแล้วว่ะ
นี่ครับผม
เอาแล้วมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวปู
ตามนี้ครับผมเนาะ ล่าง3คู่ครับผมบนรอก่อนครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม